Vlad and Niki.
เวลาพร้อมนะ พร้อม เย้ โห
ว้าว อะไรเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้
สุดยอด
โอ้โห
ว้าว
โอ
เราเข้ามาได้แล้วออกยังไง
้ ไม่รู้ดิลืมคิดอ่ะ
ประตูเยอะจัง
ประตูตรงนั้นเลย ว้า
ว้าวว้าวเฮ้ย
ว ว้าว ว้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้ดิ
อ๋อ
โห คือ
สวัสดีอ๋อ
คริส ต้องเข้าประตูไหนถึงจะได้ออกไปจากที่นี่กัน
สีฟ้ามั้ง
ลองดูแล้วกันนะ
โอเค ลูกบอลเหรอ
โอ้ เย้ย เราจะต้องมาคัดแยกลูกบอลเป็นสีอะนะ แบบนี้ไง
ผมชอบสีน้ำเงินนะ ผมชอบสีเขียว
พี่เนี่ยชอบสีส้มมากเลย
ทุกอย่างเสร็จแล้ว
เราจะออกยังไง
ไม่ต้องตกใจนะผมว่าสีเหลืองเนี่ยแหละ ทรายเหรอ
ว้า
โอ้
วสายนี่นะ
เจ๋ ง ฮะ
ว้าว เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ ว้าวนี่มันคือสไลม์ โอ้โห เหมือนหัวสมองเลยฮะ
ปลาหมึกยักษ์ หมึกยักษ์
แต่สีไหนดีอะ อาจจะสีเขียวไหม
ใช่ โอ้
คริสขอวงกลมหน่อยสิ
Okay.
คริสเราต้องใช้สี่เหลี่ยม
ขอสามเหลี่ยมหน่อยได้เปล่า
วงรี อันสุดท้าย เย้สำเร็จแล้ว เอาแล้วทางออกอะ
โอ้โอ้โอ้
หรือว่าสีส้ม ว้าว เต้นเหรอได้ ว้าว โอ้ยคือมันก็สนุกดีนะแต่ว่าจะได้ออกเมื่อไหร่อะ
สีชมพูไหม Challenge กล่องเหรอ
สุดยอด พี่คนแรกนะ อะไรเนี่ยบล็อกโคลี่หรือเปล่าใช่ไหม เย้
ผมต่อไปนะฮะ เฮ้ยกลัวจัง
ไม่เห็นเป็นไรเลยลองดูดิ
ลูกแพ้หรือเปล่า เย้
อร่อย
พร้อมตา อร่อย
มันคือแตงกวาไง อะไรนะ อ๋อมะเขือเทศ มะเขือเทศอร่อยอร่อย
Hello.
งูหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้โห มังกรหรือเปล่า
นี่คือกิ้งก่ามังกรตั้งหากเล่าชื่อว่าแรลลี่
สวัสดีอย่าลืมกดซับด้วยนะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ออก
ไม่รู้สิ
นั่นนี่ทางออกอยู่ไหน
หรือว่าสีเหลือง ว้าว
1
2
3
4 6 ว้าว
รู้แล้วมานับกันเลย
1
2
2
3
3 4
และ
5
1 2 3 4 5 6
เย้ ลูกโป่งเย้ อ่าฮะ
ได้
ว้าว อันนี้นะ3 2 1แมงมุมเหรอ
ว้า
ว้าว น่ากลัวจังว้าว กุญแจได้แล้ว
เย้
เย้ เย้ ไปเร็วเข้า
เย้ ได้ออกแล้ว
เร็วเข้าปิดประตูด้วยนะ
เย้
ดูสิ สวัสดีทุกคนอยากจะมาเล่นเกมมั้ยเราเตรียมห้องทั้งห้าไว้ให้แล้ว โหดีจังปะไปกันเร็ว โอ้โห สุดยอด
ว้าว
โหฮะ ทุกคนจะต้องหาปุ่มที่ถูกต้องถ้าอยากจะไปห้องต่อไปแล้วแล้วก็อ๋อปุ่มเหรอได้เลยเด็กๆหาปุ่มกันนะจ๊ะ
เย้
เย้
เฮ้ยขนม
แม่ชอบกินขนมนะแต่ว่าเราจะต้องหาปุ่มออกอะ
โอเคฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กๆหยุดก่อนเอาล่ะเนี่ยคือปุ่มสุดท้ายแล้วนะโอเคไหม ว้าว เฮ้ยรับได้แล้ว อ๋อแม่รู้แล้วล่ะ
สู้ๆฮะแม่สู้ๆฮะแม่สู้ๆ
ไปกันเถอะ ฮะ ไปโอเค
โอ
ไปเร็วเข้า เฮ้ยรอแม่ด้วย โอ้ยนี่แน่
นี่แน่ฮ่า
ฮะนี่มันอะไรเฮ้ยอย่าบอกนะว่าสายไหม กินดูสิจ๊ะอร่อยอ่ะ
อร่อยจริงๆด้วยฮะ
ฮะ นี่มันอะไรอ่ะวลาดให้ทำไงจ๊ะทั้งสามจะต้องละลายสายไหมเพื่อที่จะได้เอากุญแจไปไขห้องถัดไปอ๋อเข้าใจแล้วมาละลายสายไหมกันเลย
โอเค
โอ้
ฮะ
โห
โอ้ยเวทมนต์
อะไรอ่ะ
ว้าวเป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮะ
อ่ะ1 2 3เฮ้ย <laughs> รถเนี้ยสวยจังเลยอ่ะ เอานี้ต่อ ว้าวดูสิ รถอีกแล้ว วลาทำไงดีมีแต่รถอะ <laughs> เฮ้ยหลงกลแล้วถ้าอย่างนั้นก็ต้องหาอะไรมาช่วยนะสิ
ง่ายนิดเดียว ผมเจอแล้ว
เฮ้ยนิกกี้
ผมเจอแล้วฮะ
<laughs> กันไกร
เจ๋งแม่ฮะผมเจอประตูแล้ว
1 2 3โห เป็นทีมเวิร์กแบบเนี้ยสำเร็จแน่นอน
โอ้
ไปนิกกี้ ว้าว นี่ห้อง candy นี่นะวลาดทำไงต่อฮะไม่ชอบขนมกันเหรอ โห เฮ้ย อุ๊ย
เฮ้ยเย่ ผมได้ช็อกโกแลตแล้วฮะ
ฮะ อะไรอีกอะ <laughs> นี่แค่เอาขนมให้ก็ลืมแล้วเหรอภารกิจเนี่ยอ๋อ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมช่วยนะ ฮะดูสิจ๊ะคาถาวิเศษ ให้ดูสิได้มาแล้ว
สุดยอดเย้
ได้ผลนะ ไปกันเถอะ ฮะ โอ้ยเจ็บอ่ะ เฮ้ย ลาวา จะรอดไหมเนี่ย มาเร็วเข้าไปเลย มาเร็วเข้า โอ้ยหนักจังอะ โอ้ย ไปเร็วเข้านิกกี้ระวังนะ โอ้ย นี่เราทำไงดีอะ อ๋อแม่รู้แล้วนี่ไง ป๊อปคอร์น <laughs> เฮ้ยสุดยอดเลย
ฮะ เย้
เฮ้ยดูสิ
อร่อยจังเลย
ใช่อร่อยมากเลยนี่เห็นหรือยังอะมองดูรอบๆสิ ฮะ
เย้
ฮะ นี่มาเร็วเข้าเด็กๆเร็ว มาคริสลูกแม่ เฮ้อ วลาดให้แม่ทำอะไรอะฮะ ห้องนี้จะต้องพิสูจน์ว่าอันไหนของจริงหรือว่าอันไหนทำจากช็อกโกแลตฮะ ว้าว โอ้กล่องนี่นะ
อ๋อ
อันไหนของจริงอะ
ของผมไม่ของผม
ไหนมาดูสิ เฮ้ยนี่มันอะไร
อ้าว
นี่มันช็อกโกแลตนี่นะต่อไป1 2 3อันนี้ของจริง
อันนี้ช็อกโกแลต
เก่งมาก <laughs> yes
อันนี้ช็อกโกแลตนะ
ฮะอันนี้เองก็เป็นช็อกโกแลต <laughs> ตลกจังเลย เอ๊ะแล้วทำไงต่ออ๋อ ฮะ อ่ะลองดูลูก
โอเคฮะ
เอาเร็วเข้าเร็วเข้า เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเย้ เก่งมากเลยทุกคนนะผ่าน Magical Room ของผมได้แล้วและนี่ก็คือรางวัล <laughs> ว้าว ดีจังอันนี้ฮะ ว้าวว้าวว้าวงั้น1 2 3เฮ้ยมาแล้วเก่งมากเลยทุกคน <laughs> เก่งมากวลาดเก่งมากวลาด
เจ๋งนะวลาด
ทำงานกันเป็นทีมเวิร์กน่ะดีสุด